เอลีโคเฮนสุดยอดสายลับ มอสซาด แห่งอิสราเอลผู้ล้วงความลับซีเรียนานเกือบ ห้า ปี มอสซาด มอสซาด คือสำนักข่าวกรองหรือหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอล ที่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในหน่วยสืบราชการลับระดับสุดยอดของโลก สายลับของมอสซาดปฏิบัติการอยู่ในหลายประเทศ เงียบเชียบกลมกลืนกับผู้คนในพื้นที่กว่าศัตรูจะรู้ตัวข้อมูลสำคัญของพวกเขาก็ถูกส่งไปอิสราเอลแล้วเรียบร้อย ซึ่งหนึ่งในสายลับระดับตำนานของมอสซาดก็คือ เอลีโคเฮน เอลีโคเฮน ที่ปฏิบัติภารกิจในซีเรียช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เอลีโคเฮนสุดยอดมอสซาด โคเฮนเป็นสายลับอิสราเอลที่สามารถแทรกซึมเข้าไปถึงระดับสูงสุดของกองทัพและรัฐบาลซีเรีย ด้วยฉากหน้าที่วางตัวเป็นนักธุรกิจชาวซีเรีย ตลอดช่วงเวลาระหว่างคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โคเฮนส่งข้อมูลลับสุดยอดของซีเรียไปยังรัฐบาลอิสราเอล ข่าวเหล่านั้นมีประโยชน์มากจนเขาได้รับการจดจำว่าเป็นหนึ่งในสายลับที่กล้าหาญและมีประสิทธิภาพมากสุดในประวัติศาสตร์อิสราเอลเลยทีเดียว โคเฮนเป็นชาวซีเรียเชื้อสายยิวเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่เมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์เนื่องจากเขาพูดได้หลายภาษาทั้งอาหรับ อังกฤษฝรั่งเศสหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลจึงต้องการให้โคเฮนมาร่วมงานด้วย ซึ่งเขาก็ไม่ปฏิเสธ ในวัย สามสิบเอ็ด ปีโคเฮนเดินทางไปอิสราเอลเพื่ออบรมหลักสูตรจารกรรม และกลับอียิปต์ในปีถัดมาซึ่งช่วงนั้นเองได้เกิด วิกฤตการณ์คลองสุเอซ อันเป็นความขัดแย้งระหว่างชาติอาหรับกับอิสราเอล โคเฮนที่เป็นชาวยิวจึงโดนหางเลขไปด้วย เขาและชาวยิวคนอื่นๆต้องอพยพออกนอกประเทศและในที่สุดก็ไปลงหลักปักฐานที่อิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้จะเคยเข้ารับการฝึกอบรมเป็นสายลับ แต่ช่วงแรกที่มาตั้งรกรากที่อิสราเอล เขาเลือกจะทำงานเป็นนักแปลและนักบัญชี ก่อนที่อีกสามปีต่อมาหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลจะเรียกตัวเขาไปทำงานด้วย หลังจากฝึกทักษะการเป็นสายลับให้คมรอบด้านแล้ว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาก็ถูกส่งตัวไปบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาในชื่อคามาลอามินทาเบต คามาลอามินทาเบต นักธุรกิจชาวซีเรียและสร้างสายสัมพันธ์มากมายกับชุมชนชาวซีเรียที่นั่น คนโปรดของซีเรีย ใช้เวลาเพียงไม่นานเขาก็ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของซีเรีย ในจำนวนนี้รวมถึงอามินอัลฮาเฟส อามินอัลฮาเฟส ผู้ช่วยทูตทหารที่ต่อมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซีเรีย จนโคเฮนได้เข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตซีเรียในอาร์เจนตินา อย่างไรก็ตามอัลฮาเฟสให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าไม่เคยรู้จักกับโคเฮนที่อาร์เจนตินา เพราะเขาออกจากซีเรียเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อไปประจำการที่อาร์เจนตินา ขณะที่โคเฮนอยู่ที่อาร์เจนตินาระหว่างกุมภาพันธ์สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด
เติมน้ำมันร้อยเดียวเรียนเป็น
ราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โคเฮนย้ายไปยังกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียซึ่งยิ่งทำให้เขาเข้าใกล้ศูนย์กลางอำนาจและความลับของรัฐบาลซีเรียมากขึ้นด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนฝูงที่เขาสานสัมพันธ์เอาไว้ โดยที่คนเหล่านั้นไม่ทราบเลยว่าโคเฮนคือสายลับอิสราเอล ช่วงนั้นเองที่โคเฮนเริ่มส่งแผนการและข้อมูลต่างๆในกองทัพซีเรียให้อิสราเอลมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าจังหวะเหมาะก็คงไม่ผิดเพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เกิดรัฐประหารในซีเรียซึ่งผู้นำในการก่อรัฐประหารก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล
ไปเขตพื้นที่
แต่เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกับโคเฮนเป็นอย่างดี นั่นคืออัลฮาเฟส
ไป
หลังฝุ่นควันรัฐประหารจางลงมีรายงานว่าอัลฮาเฟสจะพิจารณาแต่งตั้งโคเฮนให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของซีเรียแต่ท้ายสุดเรื่องนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
ไปเที่ยว ไปหาลอย
ถึงอย่างนั้นโคเฮนก็ยังเป็นหนึ่งในกลุ่มคนใกล้ชิดอัลฮาเฟส และพวกผู้นำระดับสูงของซีเรียอยู่ดี ถึงขั้นที่สามารถเข้าถึงข้อมูลชั้นความลับของกองทัพซีเรีย
เมื่อ
และได้ไปเยือนฐานที่มั่นกองกำลังซีเรียบนที่ราบสูงโกลานทางตอนใต้ของกรุงดามัสกัสซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของทั้งซีเรียและอิสราเอล
ภาพ
วาระสุดท้ายของสุดยอดสายลับ ด้วยทักษะการล้วงความลับทำให้โคเฮนสามารถส่งข้อมูลที่มีประโยชน์กลับไปยังอิสราเอลได้มหาศาล แต่ขณะเดียวกันก็มีผู้สันนิษฐานว่าเขาอาจชะล่าใจมากเกินไปไม่คิดว่าศัตรูจะจับได้จึงส่งรหัสผ่านสัญญาณวิทยุในเวลาเดียวกันทุกวัน
ไป เขาว่าเขาจะเอาท่ายกเขาว่าเขา
เดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สายลับซีเรียตรวจจับสัญญาณวิทยุของโคเฮนได้
สามร้อย
และเข้าจับกุมตัวเขาที่บ้านพัก
แม่ยังว่า
โคเฮนถูกพิจารณาคดีในศาลทหารของซีเรียและถูกตัดสินประหารชีวิต
ก็บ่รับ
โคเฮนถูกแขวนคอต่อหน้าสาธารณชนเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ปิดฉากสายลับระดับตำนานในวัย สี่สิบเอ็ด ปี อย่างไรก็ตามเรื่องของโคเฮนยังคงเป็นที่โต้แย้งต่อมาอีกหลายสิบปีว่า โคเฮนชะล่าใจเองหรือว่ามีเหตุอื่นที่ทำให้เขาถูกจับกุม
ไปเลย
กระทั่งวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง หรือให้หลังการตายของโคเฮนกว่าครึ่งศตวรรษ เดวิดบาร์เนีย เดวิดบาเนีย ผู้อำนวยการมอสซาดได้ออกมาเปิดเผยว่ารายงาน เชิงลึก ชิ้นใหม่ชี้ชัดว่าโคเฮนถูกจับกุมด้วยเหตุผลว่า เพราะสัญญาณของเขาถูกสกัดกั้นและถูกค้นหาพิกัดโดยศัตรู เอลีเป็นหนึ่งในสายลับที่ดีที่สุดของเรา เขามีจิตวิญญาณการต่อสู้ กล้าหาญมีคุณค่าและทุ่มเทและเป็นแหล่งแรงบันดาลใจให้เจ้าหน้าที่มอสซาดทุกนาย บาร์เนียกล่าวชื่นชม ผู้อำนวยการมอสซาดยังเปิดเผยข้อมูลสุดท้ายที่โคเฮนส่งมาก่อนถูกจับกุมตัวว่า เป็นการสนทนาระหว่างนายทหารระดับสูงของกองทัพซีเรียกับประธานาธิบดีอัลฮาเฟส แม้เอลีโคเฮนจะเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แต่เชื่อกันว่าข้อมูลของเขาที่ส่งมาต่อเนื่องเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อ สงคราม หก วัน Six Day War ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำให้อิสราเอลมีชัยเหนือชาติอาหรับ และสามารถยึดครองที่ราบสูงโกลานได้ในที่สุด